เอาละเว้ยหลังจากนมเนียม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 นวมเนียมกันมาหลายคู่คู่นี้มันซัดกันนวลเนียมแล้วเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเป็นการผายยิงสามประเภทกอเหลือนี่ไม่ธรรมดาเลยชัยยะโจดีไซน์ไล่บทไล่เบียดผายกับล่องน้ำน้ำเงินเหลือนี่ไม่ธรรมดาสิงห์ปทุมไล่แรงจะแซงมาไล่แรงจะแซงมาดูสิว่าสิงห์บุรีจะหนีปทุมธานีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นดูสิว่าเที่ยวนี้เลิศชัยยะเลิศชัยยะไอ้ฝีพายข้าวบนบาทวัดพระนอนจากศรีสิงห์บุรีไล่ขยี้เลยไล่ขยี้เลยไล่ขยี้จะขยี้ได้หรือไม่ได้เรือทนายวัดฉางปทุมธานีสิงห์ปทุมจะฉีกหนีพ้นไม่พ้น
ต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างซัดระยะกลางสนามดูสิว่าในขณะนี้ล่องน้ำแดงเลิศชัยยะโจดีไซน์เลิศชัยยะโจดีไซน์สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมหัวเรือทั้งคู่สูสีดูดีดูดีดูสิว่าเลิศชัยยะแซงได้หรือไม่ได้
ยี่สิบเมตรสุดท้ายได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ยังสูสีสูสีกันอยู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่าโจดีไซน์โจดีไซน์บอกว่าโชเลิศชัยยะเลิศชัยยะภายแหลงจะแซงได้ไหมเอาเลยเจอกันไม่เจอเจอสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมรับเคาะสิงห์ปทุมรับเคาะเลิศชัยยะทำงานนี้ตีได้หรือไม่
หกสิบเมตรสุดท้ายต่างคนต่างคนต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพัดต่างคนต่างเบียดไหนขนาดนี้เอารู้จักได้สิงห์ปทุมที่แหลงแสงดำขึ้นมาสิงห์ปทุมที่แหลงแสงดำขึ้นมาเลิศชัยยะไล่เบียดเลิศชัยยะไล่บี้เลิศชัยยะไล่บี้สิงห์ปทุมนี้ปทุมนี้ชัยยะบี้ชัยยะบี้ปทุมนี้ชัยยะบี้ปทุมนี้ชัยยะบี้เข้าเส้นชัย
ใคร
โอ้โห
ใคร ใคร
ลิ้นยาว
ลง เที่ยวที่สองไม่มองหน้ากันเลยสาดน้ำเข้าตากันลงน้ำแดงลงน้ำแดงสิงห์ปทุมเที่ยวแรกชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวเป็นการพายยิงสามประเภทกอลงน้ำเงินเหลือเรินชัยยะโจที่สายไล่บนไล่เบียดไอเด็กวัดอันตรายข้าวกดบาทวัดพนอนจากสีไล่บี้ปุยเป่าเปียกลูกพ่อเอารวยจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบนกระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงกระเจียวกระเจ้าจาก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 
เอาละเว้ยไม่รู้ใครเป็นใครลุยแหลกแลกกันมาลุยแหลกแลกกันมาลุยแหลกแลกกันมาดูสิว่าปุ้ย ประดาทองปุ้ย ประดาทองจะหนีออกไม่ออกหนีพ้นไม่พ้นเมื่อยฝีพายข้าวบนบานวัดพนอนจากสีหัวพายไทยเปิดระเบิดน้ำท้ายด้วยกันทั้งคู่กดไปพายไล่ขึ้นขึ้นมากดไปพายไล่ขึ้นขึ้นมาหัวเรือหมอหมอทั้งสองลำไล่เบียดนะ
เอาละครับทั้งคู่ต่างคนต่างกดใครจะหมดก่อนใครเอาแล้วว่าอีกประมาณอีกประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรสุดท้ายดูสิว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมทีมงานปุ้ยทีมงานปุ้ยทีมงานปุ้ยไล่ปี้ไล่ปี้เลิศชัยนะเลิศชัยได้ใส่ได้หรือไม่ได้
ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายเอาแล้วเว้ยถ้าอย่างนี้มันไม่ยังกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมไล่บอลไล่บี้ไล่กันยี่เลิศชัยยะเลิศชัยยะไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างไปต่างคน
หัวเรือเหมือเหมือกันมาเอาแล้วเว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เลิศชัยยะได้เบียดขึ้นมาเลิศชัยยะได้เบียดมาปทุมจะแซงปทุม
จะแซง
ปทุม
จะแซง
ปทุมจะแซงปทุมจะแซงปทุมจะแซงเข้าเส้นชัย
เรียบ
พบแล้วคนพายเรือ มือจับพายหัวใจ นักสู พายเรือไปข้างหน้า มุ่งหา ชัยชนะ อย่าให้พายโดดเดี่ยว ช่วยส่งเสียงเชียร์
พวกเราคนพายเรือ มือจับพายหัวใจนักสู้ พายเรือไปข้างหน้า มุ่งหาชัยชนะอย่าให้พายโดดเดี่ยวช่วยส่งเสียงเชียร์ พวกเราคนพายเรือ พายผ่านฝัน ที่ไกล ทุกหยดน้ำที่เวียนวนคือแรงใจ เรา ไม่มีวันที่พ่ายแพ้พวกเราคือทีม พวกเราคนพายเรือ มือจับพายหัวใจ นักสู้ พายเรือไปข้างหน้า มุ่งหาชัยชนะอย่าให้พายโดดเดี่ยวช่วยส่งเสียงเชียร์พวกเราคนพายเรือพวกเราคนพายเรือพายผ่านฝันที่ไกล ทุกหยดน้ำที่เวียนวนคือแรงใจ เรา ไม่มีวันที่พ่ายแพ้พวกเราคือทีม